สวัสดีชาวสครีทุกท่านนะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft กับพอดปี้ ขี้ระเบิดนะคะ เย้ เย้
โอเค ซึ่งวันนี้เราก็มาเล่นกับพอสที่ไม่ได้เล่นกับเขานานมาก คลิปล่าสุดที่เล่นกับพอสคือคลิปอะไรนะ เกตปะ เออ ใช่ คลิปเกตคือคลิปล่าสุดที่เราเล่นกับพอส ซึ่งวันนี้ก็พอส comeback แล้วนะครับ ซึ่งเราก็มาดูกันว่าพอสเขาจะเสียงแหลมเหมือนเดิมไหม เรามาดูกัน
โอ้
เฮ้ย เอ็งเราเจอเหล็ก เอ็งเริ่มมาเจอเหล็กเลย อะไรเนี่ย
มาเริ่มมา
เฮ้ย
กันดีกว่า
Rune portal เดี๋ยว เอาดี เอาเด rune portal
มันมี rune portal ด้วยเหรอวะ
เอาเด เอาดี มี rune portal แต่ไม่มีกล่อง
มันอยู่ใน มันฝังหรือเปล่า
แล้วมันชอบฝังดิน
เดี๋ยว
มันต้องมีดิ อย่าโหดร้ายนะ อย่าโหดอย่าร้าย น้องใหม่
เจอ rune portal แต่ไม่เจอกล่อง
เออ โหดร้าย
เสียดายเจอเหล็กอะ
โอ้ ใช่ไง เราก็บอกไงว่าเจอเหล็ก
ทองพี่ ทอง ทอง ทองอยู่ข้างบนหัวน่ะ
โอเค มาแล้วก็มา ก็เหมือนเดิม ปักดินก่อน โอเค แล้วก็ตัด
ได้สวยอยู่นะ
โอเค เออ เริ่มเกมมาเราก็ตัดไม้ไปก่อนนะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใครๆเขาก็ทำกันเนาะ จริงๆอ่ะจะมีลงกับไมเนอร์หลายรอบแล้ว แต่ว่า fly hard นะครับ fly hard ดูปากของฉันนะคะ fly hard เอาอีนี่มาแย่งตัดอีก เอา
นี่
พอแป๊บ มีเหล็กกี่อันเนี่ยเราเห็นนะ อ่ะ ใครไม่เห็นเดี๋ยวซูมให้ อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ ซูม เห็นไหม โอเค เห็น โอเค ถ้าไม่เห็นขออนุญาตนะฮะ blind
ไม่เห็น
โอเค พอน่าจะรู้นะว่า blind แปลว่าอะไร
ตาบอด
เออ นั่นแหละ อุ้ย พอสก็เก่งอังกฤษนะ เห็นสอบตกอังกฤษทุกครั้ง
เฮ้ย อย่าบูบี้ค่อยดิ อุตส่าห์สอบเกรด อุตส่าห์สอบอังกฤษได้ตั้งเกรด 3
โอ้โห เราเกรด 4 บางทีได้ 100 คะแนนเต็มด้วย เราเป็นลูกรัก เราเป็นลูกรักอังกฤษ แต่ไม่ใช่ลูกรักคณิตศาสตร์
เดี๋ยวค่อยลูกรักคณิตศาสตร์ แต่โอ้โหอังกฤษ
โอเค ดูซิพอสโง่อังกฤษจริงไหมอ่ะ สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
บีด
อีโต้
เออก็ฉลาดนี่เออทำไมถึงตอบตก
ไหนไหนวะ แต่แล้วอีโต้มาไงวะเอ้ครับตัวครับ
อ่ะแล้วรองเท้าอ่ะรองเท้า
ชู
ไม่ใช่กีโต้ <laughs> เอออันนี้เขาไม่ได้สปอนนะคะเขาไม่ได้สปอน
I don't know, I don't know.
เอ๊ะ
เมื่อคนติดซอมบี้เกิน
ใช่ปะ เฮ้ย biome swamp
เป็นไร คือ
มันคือ biome swamp นี่ใช่ปะเออใช่มันคือ swamp แต่ว่ายังไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับ biome swamp เท่าไหร่
มาผิดไปปะน่ะ เจอเหล็ก
ใช่มันคือเหล็ก อ๋อลืมไปเรามีอีเตอร์ เติมมันอยู่แล้ว
เฮ้ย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 เจ้าเองเจ้าเองเจ้าเองจะขุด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 
อ้าวคุณแล้วเราทำพอเดี๋ยวเราทำอีเตอร์หินไม่ได้เลยเหรอคือเราทำเฉยๆเราไม่ได้ขุด
จะขุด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 
อุ้ย Ender แมว
กิน
<laughs> Ender แมว
แล้ว
อย่ามองอย่ามองอุ้ยสองตัวด้วยอุ้ย
กูมองเลย พูดแล้วมองเลย
โอเค
มีธนูไหม
ถ้าโอเค มาก็ ไว้ skele ไม่น่าใช่นะไม่เอา skele อะไรก็ได้แต่ไม่เอา skele
สเกลสเกลสเกลโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูไปละ กูจะกะว่าจะหนึ่งหนึ่งกับสเกลซะหน่อยแล้วรีบสูตรทีเดียว
ถ้า1-1กับ skele นะ สมศพทำฮะ ยูก็เกณฑ์เราต้องเก็บไว้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีประโยชน์ในอนาคตนะฮะ
องเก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  ตาย
ผมมีเพื่อนเป็นคนบ้า
เฮลมีเฮลมีกูตาย
โอเค มาเดี๋ยวเราก็โอเค คือเป็นการเริ่มต้นที่เร็วสุดๆเลย
เนี่ยฮะ
แป๊บอันนี้มันเรียกว่าดินเลยนะมันเรียกว่าดินแตกใช่ปะถ้าจำไม่ผิดเออใช่อันนี้ดินแตก
เนี่ยฮะเนี่ย สร้างบ้านอย่างนี้เหอะไม่งั้นมีตายเนี่ย
ไม่เราแนะนำให้สร้างบ้านแถวๆจุดเกิดเพราะว่าถ้าตายก็ ไกลๆยาวๆนะฮะ
เนี่ยกูจะตาย
แนะนำให้สร้างแถวๆจุดเกิด
ก็เนี่ยกูจะตายแล้วน่ะ
โอเค
เลิกแล้ว
งั้นเดี๋ยว
เลิกสองรอบ
โอเค เออมา เดี๋ยวเราย้อนกลับไปตรงจุดเกิดเราก่อนนะฮะ โอเคมาแล้วก็อยู่ตรงรัศมีจุดเกิดแล้วนะฮะ
แบบนี้แหละ
มาเดี๋ยวเรามาหาที่อยู่อาศัยชั่วคราวกันก่อนนะฮะ
ดูเรื่องค่อยก่อนไหม ออกกาตีเราออกกาตีเรา
ใช่ ไม่เอา เพราะถ้าตายเดี๋ยว มุดดินไปอ่ะพอจะกินข้าวไหมเรามีข้าวกินไหม
เฮ้ยตีกูก่อนเลือดเหลือสองหลอด ไม่เอาตีค่อยตายไปเลย จะได้รู้จุดเกิดด้วย
โอเค พอสยังอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวเราจะทำ mark ไว้เดี๋ยวเราจะ mark ไว้ เรามีบล็อกอะไร mark นี่ไงบล็อก mark โอเคพอสไปเลยไปเลยไปเลย เดินเลยเดินเลยเดินเลย
แต่ของกูอยู่ไหนวะ แล้ว
มาเดี๋ยวเราก็
ของกูอยู่ไหน นี่ไงของค่อยแล้วทำไมมันเหลือแค่เหล็ก
โอเคมาเราก็ได้อันนี้แล้ว ขนแกะเรามีกี่อันแล้วเนี่ย สอง
มีเขียนไหม
ขนแกะมีสอง เดี๋ยวต้องหาอีกอันนึง
โอ้ยไม่ต้องเอาคนแก่หรอก
ตอนนี้เราควรมุดดินนะฮะเพราะถ้าไม่มุดดินก็ศพถามหา แต่ปัญหาคือเราไม่มีชักลืมไปเรามีฐานนี่ เราก็มีฐานลืมไปว่าขุดฐานมาแล้ว
เอากัดมาตี เกี่ยวอยู่ข้างบนเกี่ยวข้างบน เกี่ยวกันเกี่ยวกันปี้เอากันปี้ ดิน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 กูบอกว่าดิน
ก็รีบ
นั่นไงกูบอกแล้ว บอกแล้วบอกแล้ว
โอ้โนโน
ตอนออกัสปี้
เดี๋ยวใช่ปะ โอเคพอส
ฆ่ากู
เราเชื่อว่านายน่าจะมีความสุขแปลกๆเพราะของเข้าตัวเราเต็มเลย เอาไปนรก
ยังไง
นี้มีอันนี้ด้วยมีอันนี้อีกดินน่าจะของเองมีไม้ด้วยเอาไปให้หมดเลย เราจะหยุดกันแค่ตรงนี้นะคะมาแล้วก็ขุดกันต่อ
ออกกูดหินหินหิน
ขุดหินอยู่
หินก็อยู่ไหน
เอาก็ขุดดิ
อะไรวะเนี่ย
ผมว่าถ้าจะให้ปลอดภัยอุดดีกว่านะฮะ
ออกัส
ฮะ
ค่อยมีหินสองแพ็ค
โอ้ยน่ารักจังเลยช่วยกันขุด
มีหินสองแพ็ค
โอเคก็ระหว่างนี้ก็จะพยายามหาเรื่องโม้นะฮะก็มาก่อนอื่นเลยก็ สำหรับใครยังไม่รู้นะฮะรถ Playcare Chapter 5 ออกแล้วก็ไปดาวน์โหลดกันได้ที่ Miniverse นะฮะเดี๋ยวก็ โอเคไปดาวน์โหลดกันที่ Miniverse ได้เลย
ทางก้อง
ก็เกมรถเพแคร์ก็ปรับกราฟิกเยอะนิดนึงนะคะ ก็ น่าจะแหลกพอสมควรเลยนะคะภาค 5ก็ขอโทษคนที่เล่นในมือถือ
เอาไป
ละกันว่า
วางของตรงนั้น
โอเค
วางของใน นะจ๊ะ
แป๊บเดี๋ยวเรามีไอ้นั่นอยู่ เดี๋ยวเราทำ furnace ก่อน furnace มันอ่านว่าอะไรนะ furnace ป่ะเออ แล้วก็เป็นเกมที่แทบจะไม่ได้เล่นเลยนะคะเป็นเกมที่ ไม่ได้เล่นนานมากนะฮะก็ นานที่จะได้เล่นก็เราก็มาเล่นกันหน่อย ก็ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยเล่นกับพรนะฮะ1เลยโทรไม่รับ2เลยไม่เคยว่าง3เลยงอน
ว่ามันเล่น
โอเคนะคะพอดปี้ขี้ระเบิดกำลังนั่งอยู่ตรงนั้น หนึ่งอยู่ตรงนั้น
มึงพูดอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร เราบอกว่าพอดปี้ขี้ระเบิดกำลังนั่งขุดอยู่ตรงนั้น <laughs> เราบอกว่าพอดปี้ซี่น่ารักกำลังขุดอยู่ตรงนั้น
อ๋อเดี๋ยวละ
รอดไปผู้ชมรอดไป
เกือบโดนปาดเท้าอรหันต์ละ
หรือจะเปลี่ยนจากซี่น่ารักจะกลายเป็น พอดปี้กางเกงน้ำตาลดี ก็ช
ทำไมมันเจอแต่อะไร
่วงนี้ก็ จมูกอื้อๆตันๆนิดนึง ไหนๆแล้วเราก็มาถึงจุดนี้แล้วก็ขอขายของนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ต้องสนใจสติกเกอร์น่ารักน่ารักก็ซื้อได้นะฮะเป็นสติกเกอร์ลาย RAPF SUU Studio นะคะราคาเพียง35 บาท แล้วก็มีแต่ลายน่ารักน่ารักมีลายพอสด้วยนะฮะ
คนอย่าง ไม่สวย ไม่เป็นไร
โอเค ก็น่ารักดีเหมือนกันสติกเกอร์ลายนี้ ไหนเราออกไปสำรวจนอกโลกกัน โอ้ my god โอ้ my god มีขี้เปิดตูดด้วย
บอกมึงเข้ามาเดี๋ยวนี้เข้ามาแล้วปิด
มาเพื่อน เอามากังฟูไฟติ้ง โอเค ก็ถือว่าขุดดินให้นี่ ใจดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยอยากโดนนิ้วกลางไหม
แมวมันน่ารัก
นิ้วกลางไม่ต้องเกรงใจ
เอาแต่เราเกรงใจเฮ้ยเทอร์เทิล
ชาติไหนจะเจอเหมืองเนี่ย
แล้วก็มาสำรวจกันนิดหน่อยนะฮะ ได้ยินเสียงพอดกรีดอย่างนี้รู้เลย
อุ้ยออกไกลออกไกลออกไกลเมื่อกี้เหมืองก่อนระเบิด
อ๋อโอเค ทฤษฎีพอดเคย
เมื่อกี้
เด็กชายชัพวิทย์ วิทยาสุขุมเคยกล่าวไว้ว่าตรงไหนมีฟักทองจะมีหมู่บ้านจริงหรือไม่
ไม่จริง
อ๋อ
แต่มั้ง
ไหน ดูซิทฤษฎีไหนดูทฤษฎีข้อที่58ของพอดจะจริงหรือไม่จริง
กลับมา
เดี๋ยวค่อยกลับจะหาหมู่บ้าน อ้าวพูดถึงหมู่บ้านเจอจริงด้วยนะประเด็นอะ
เดี๋ยวขนของกลับไปหาเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ตรงนี้มันคือที่สำรวจ ไม่พอมันไกลนะถ้าตายก็ มีสิทธิ์หลง
เออช่างมัน มันต้องมีเตียงใช่ปะล่ะ
ไหน blacksmith มีอะไร มี diamond
เอาดิ
มีอยู่เม็ดเดียวคุ้มไหมล่ะ น้องฉลามไม่ชอบเลยอ่ะมีอยู่เม็ดเดียว
โอ้ย
ไอ้แกนี่
เออ ดีไม่ต้องชมเรา เราเกรงใจ
เอาใครบอกชม
เนี่ย กะว่าสร้างบ้านที่นี้เลยปะ
โอเค โอ้ โห
เอาการ์ดเอาบ้านนี้ไหม
แป๊บ What the heck is that โอ้โหทำไมถ้ำมันใหญ่จังเลยเดี๋ยวไม่ใช่ละมันใหญ่เดี๋ยวทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ มันมีอะไรบ้างเนี่ยโอเคเห็นถ้ำใหญ่ขนาดนี้แต่
ไปดูซิ
มีลูกซอมบี้ทางนั้นไม่ลงดีกว่าถ้ามีลูกซอมบี้ไม่เอาเลย
ไหนดูซิทำอะไรอยู่เหรอ
ทำอาหารมั้ง
โอเคทำอาหารขอข้าหน่อย
เย่เนี่ยมันร้องเย่เย่ หนูเสียใจมากโอเคเราไม่น่าเจอวิลเลจเจอ ฮะ มันใช่ปะ เดี๋ยวเอง เรือ เองเราเจอเรือ เจอเรือล่มเรือเราเจอเรือจมน้ำเราเจอเรือแต่เราเจอเรือจมน้ำแต่อยู่บนบก
ผู้หิวข้าว
หิวข้าวก็เจอเรือจมน้ำแต่อยู่บนบกเฮ้ยตรงนู้นมี ruin portal อีกอันนึงไปดูดีกว่า ruin portal เออเองทฤษฎีเองได้จริงเนี่ยข้างๆหมู่บ้านมันมีฟักทองพอดีแปลว่าทฤษฎีพอได้ผลอยู่
นี่เราขอ เราขอรูมพอทอลนะพ่อ
อ้าวเรากำลังไป ruin portal หุย ruin portal มีเหล็ก2อันเลยเหรอเวอร์เกิน
เราขอเพื่อนเราขอ ก็บอกว่ากูขอ
เอาไม่รู้จักคำว่าแบ่งเหรอ
ไม่รู้
โอเคไม่รู้จัก
เฮ้ยออกัสเราได้แผนที่มาว่ะ
เย่ มีอะไรบ้าง obsidian อันนี้อะไรเนี่ย หุย golden
ออกัสไปตามแผนที่
เฮ้ยเอง ติดสถานะ efficiency ด้วย
ออกัสไปตามแผนที่กันไหม
ได้เผื่อจะเจอของอัน ล้ำค่า
ว่าแต่อยู่ไหน
อยู่ที่ลุนพอตเตอร์ โอ้ย
ออกัส
ยัง
เราไปกันไหม
แล้วแต่ได้
ไป
อ่ะโอเคเราได้ achievement พอดี achievement ชื่อว่าอ่ะฮ่านี่แหละอันนี้คือ achievement
มาออกัสเราไปกัน
โอเค
อย่างแรกเราต้องคาบเรือ
นี่
เนี่ย
pickaxe สถานะ efficiency เท่าไหร่นะ efficiency 2
ออกัสเราไปได้นะเว้ยแต่ปัญหาคือไม่มีอาหาร
ไม่มีอาหารเนาะ เรามีเนี่ยอันนึง อ๋อไม่เป็นไรเพื่อนเรามีไอ้นี่อยู่
โอเคปะ
เอาพอจะทุบทำไมเราจะทำขนมปัง เออเพราะ
ออกัสขึ้นเรือมา
มันซ้อนสองนะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เอ๊ะมันซ้อนยังไงนะ เอ๊ะอ๋อได้แล้ว เอ้ยเองไอ้ตรงนั้นมีเองตรงนั้นมีป้อมปราการใต้น้ำเราเห็นอยู่
แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ
ไอ้ตรงนี้มีป้อมปราการใต้น้ำด้วยอยากไปดูอะ
ออกัสแต่เรามาถึงนี่แล้วนะเว้ย
มาเพื่อนเราแค่ว่าย
เราก็ต้องหาสิ่งสมบัติมันก่อนวะ ทำไมไม่แตกวะเนี่ย
ไม่เราขอลองลงไปดูนิดหนึ่ง ขอลองว่ายไปว่ายมาเจออะไรก็ได้แต่อย่าเอา Ocean Monument ก็พอ ไอ้ตรงนั้นเราเห็นเรือล่มอยู่อีกที่หนึ่งอ่ะ อ๋อมันไม่มีอะไรเลย
น่าจะตรงนี้แหละ
คือเขาเรียกลงมาฟรีเฮ้ย
นี่เราเจอแล้วครับเราเจอเห็นสมบัติละ
เองเดี๋ยวเราขอ นิดนึงด้วยได้ไหม
โอ้ ออกัสเราได้ของดีแล้วได้ไดมอนด์
เรามี diamond อยู่แล้วอันหนึ่ง
แต่ทำไมของติมกระเป๋าเลยวะ ช่วยไปดิ
ฮัลโหล ฟิน
ได้เอา ออกัสตอนนี้ของเต็มกระเป๋า
อะไรของเองเนี่ย
ตอนนี้
Heart of the Sea เราจำได้อันนี้ต้องเก็บไว้เขาจำได้มันมีสิ่งสำคัญอยู่
ออกัสกลับบ้านกัน
โอเคโอ้ยใกล้มืดแล้วนะเนี่ย
ว้าวยังมาได้
ฮาวาเดน
ไม่ใช่ผู้ผิด กลับบ้านกันเพื่อน
โอ้ย ไปแล้ว มันวะ
อย่าตีกู
ไม่เอง
เหลือครึ่งหลอด
จะทำไงเพื่อน เองมันยิงไทเนตใส่เราอยู่เนี่ย เราจะตายแล้วเลือดเราเหลือขีดเดียว
เฮ้ยเรื่องเหลือครึ่งหลอด
โอเค
พอจำทางกลับบ้านได้หรือเปล่า
จำได้ไปทางนั้นอยู่
เราจำทางกลับบ้านเองเพราะเรารู้
เอายังไงก็ได้ แต่อย่าเอา creeper กับ phantom มาตอนนี้ ถ้าตอนนี้มี phantom นะ โอ้โห มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก
เราผิดไหมที่เราตีชาวบ้าน
ๆ ไม่ผิดหรอก แต่ระวังโดน เรากำลังบอกว่าระวังโดน golem แต่ลืมไปว่าเราฆ่า golem ไปแล้ว
โอกามาหาเราดิ เอาสติ๊กออกไป
โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตรงนี้นะ โอเคก็เดี๋ยว part หน้าจะมาสร้างบ้านตรงนี้นะ ก็วันนี้ก็ขอ ลาแค่นี้ก่อนนะคะ ซึ่งก็ ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
และน้องตะคีดอ่ะขอพูดอย่างหนึ่งนะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องบอส AUE ใน TikTok ด้วยแล้วก็ REPF Official และอย่าลืมไปติดตามด้วยนะ รักทุกคนนะคะ น้องตะคีรัก จุ๊บจุ๊บ